Google อาจยกเลิกดีลกับสตาร์ทอัพที่เทรนโมเดล AI หลังจาก Meta แย่งซื้อหุ้นลงทุนมหาศาลในบริษัทนี้ สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_Thailand ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวของวงการ AI ซึ่งก่อนหน้านี้ทาง Google มีแผนจะจ่ายเงินราวๆ 200 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,600 ล้านบาท ให้กับสตาร์ทอัพ Scale AI ผู้เชี่ยวชาญในการจัดหาข้อมูลและทำ annotation สำหรับเทรนโมเดล AI แต่ล่าสุดนะครับทาง Google ก็มีแผนที่จะยกเลิกการใช้บริการ Scale AI และเริ่มเปิดเจรจากับคู่แข่งแล้ว ซึ่งทาง Microsoft หรือแม้กระทั่ง OpenAI นะครับ ก็เริ่มถอยจาก Scale AI แล้วเช่นเดียวกัน เหตุผลที่หลายบริษัท AI นะครับถอยออกมาจาก Scale AI เนื่องจากการที่มี Meta เข้าถือหุ้นเกือบครึ่งหนึ่งของ Scale AI ทำให้บริษัทคู่แข่งอย่าง Google และ Microsoft เกิดความกังวลในแง่ผลประโยชน์ทับซ้อน โดยทาง Meta นะครับลงทุนถึง 14,300 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับก็ราวๆ 470,000 ล้านบาท เพื่อเข้าถือหุ้นของ Scale AI ถึง 49% ซึ่งทาง Scale AI นะครับยังออกมาเผยว่าธุรกิจของบริษัทยังคงแข็งแกร่ง และยังคงมีการดำเนินงานอย่างเป็นอิสระ เน้นย้ำถึงการคุ้มครองข้อมูลของลูกค้า แม้ว่าทาง Meta จะเข้ามาซื้อหุ้นแล้วก็ตาม
เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH Thailand.